บ่มีบ่คนมาซื้อเฮือนหลังนี่เนาะ ข้อยสิขายเลยจักล้านบาทสิเอาไปเข้าบัญชีไว้ ให้หมู่เจ้าโอนเอา มาซื้อเด้อ ข้อยสิขายเทิงเฮือนเทิงดินนี่ล้านหนึ่ง แล้วให้หมู่เจ้าข้อยสิเอาเข้าไปให้หมู่เจ้า อยู่ในบัญชีฮะแล้วให้หมู่เจ้าโอนเอาบัดนี้ หาคนมาซื้อให้ข้อยแหน่เด้อนี่เฮือนนี่เด้อกับดินเด้อล้านหนึ่งเด้อ
ไปก็ว่าลูกข่อยลิ้นแต่ติดเกมแต่ว่าลูกไปจับโทรศัพท์บัดมือมันก็ยังติดโอนเด้
โอนไปอีกแล้วห้าสิบบาท
ลูกก็ไปจับโทรศัพท์บัดมือวัน
ลูกก็บ่ได้จับโทรศัพท์ขี่รถมานำกันอยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เฮือนนี่ล้านหนึ่งนี่ข้อยสิขายนี่
เดี๋ยวเขาบัญชีไว้ก็จะ
ไปเข้าบัญชีไว้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เด้ข้อยก็ปลูกกระพังกินแบบนี้แหละ นี่แหละนี่ ตำรวจเฮ็ดหยังมันบ่ได้เลย นี่ ไปฮอดเมือง เมืองอยู่แขวงสะหวันนะเขตยังเฮ็ดหยังมันบ่ได้ อยากขายเฮือนนี่ไปผาก แล้วให้มันโอนเอาเดี๋ยวนี้ฮะ
ฟ้าลมฝนตกรับโทรศัพท์ก็ยังโอนออก
แม่น ฟ้าลมฝนตก ตกอยู่อ่ามันก็โอนออกมาฮอดนี่ก็ฝนตกแล้วนี่
โทรศัพท์ดับก็ยังโอนออกบ่
ดับไว้มันก็โอนออกเฉย คือเอาส่ำนั้นแหละ โอ้ เก่งเก่งเก่ง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮือนนี่ล้านหนึ่ง นี่ดินนี่สามสิบคูณสามสิบนี่ เด้ข้อยก็เลี้ยงไก่เลี้ยงกานั่นนี่แหละนี่ เติมบัตรให้ลูกให้เต้าถ่ายคลิปถ่ายคอย สนุกมันเอาไปเฉยพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ก็บ่ได้เว้าหยังหลายมีแต่ว่าถ่ายให้เบิ่งแล้วก็เจ้าขายเฮือนแล้วก็เอาเงินบาทน่ะไปเข้าธนาคารไว้แล้วก็ให้มันโอนเอา อยู่ธนาคาร เอ ซี อี วัน บ่หรือแม่นหยังนี่แหละ ธนาคารการค้าประเทศลาวพ่อแม่พี่น้องเลย เบิดสี่พันปลายเลย เบิดสี่พันเอ็ดห้าสิบบาท โอนเอาอีกแล้วนี่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังจักดี บัตรก็ยังบ่ทันได้รูด สิขายเฮือนนี่ไปใส่อีกนี่ ขายเฮือนไปผากอีก มีบ่ผู้สิซื้อเนาะซื้อเฮือนนี่ล้านหนึ่งเด้อล้านบาท พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดินให้สามสิบคูณสามสิบ แล้วเฮือนหลังบักใหญ่นี่เพิ่นเฮ็ดให้นี่สิขาย ไปใส่ธนาคาร ให้มันโอนเอาเหลือใจแฮงเดี๋ยวนี้ เออบางเทื่อมันออกดอกหลายออกดอกเบี้ยหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็บ่ได้โทษไผดอก ก็สิขายแล้วก็สิเอาไปใส่อีก เอาไปใส่ให้มันโอนเอาให้มันรวยเลย ให้ข่อยนี่ทุกข์ทุกข์กะยามันข่อยนะซอกอยู่หากินเอา ข่อยมีมือมีตีนเด้ มันน่ะบ่มีมือมีตีน คือสิแม่นคนแขนขาดแขนด้วนนี่แหละ มันโอนเอานี่ นี่ ข่อยขายให้อีกนี่ เพราะว่าตำรวจเฮ็ดหยังมันบ่ได้ ประชาชนลาวเดี๋ยวนี้สมา สมาตัวหนึ่ง นี่เด้นี่เฮือนนี่ขายนี่ ขอปลูกผักปลูกหญ้ากิน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ นี่ไก่ข่อยหลายคือหยังนี่ ข่อยขายไก่นี่ข่อยสิเอาไปผากอีก ผาก เอ ซี วันแม่นหยังนี่แหละ ข่อยก็บ่ฮู้ดอกนี่ ไก่ข่อยนี่ หลายพุ่น มีทั้งไก่ตีไก่ลาดไก่ตอกไก่ตอก นี่ ไปซื้อซอยข่อยเนี่ยเด้อข่อยจะไปขายตลาดใหญ่ แล้วข่อยสิเอาไปผากให้ซุมเจ้าโอนเอา โอนเอา เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เกินว่ามันโพดมันเหลือ นี่ อืม โทรศัพท์นี่มาฮอดนี่ฝนตกนี่ดินยังบ่ได้แห้งซ้ำนี่นี่ นี่ดินนี่ข่อยเว้าเอานี่ ยังบ่ได้แห้ง เปิดโอนเอาเลยห้าสิบบาท ปาโธ่ ตำรวจก็เฮ็ดหยังบ่ได้จักตี้เลย เพราะว่าเราบ่มีเงินแล้วก็สมาตัวหนึ่งสมาหัวเน่า เรื่องให้ความร่วมมือเพิ่นก็ให้อยู่แต่เราบ่มีเงินเพราะว่ามันอยู่เวียงพู้นผู้เอาน่ะ ผู้โอนไปน่ะจักแม่นผู้ใด ชื่อชื่อบัญชีข่อยแต่มันโอนเอาเลย ตลอด นี่ แบะข่อยก็มีเดะ ขายเฮือนแล้วก็ขายแบะอีกเดะโอนใส่สิโอนใส่ โอนเข้าไปเลย เอาเข้าไปนำให้มันเลย ให้มันรวยบาทเดียวเลย หาคนมาซื้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่แบะข่อยนี่ ขายทั้งแม่ทั้งลูกเลยแบะ ลูกมันนี่สิบปลายกว่าโตนี่ แล้วแบะแม่อีกได้ แบะแม่อีก แบะแม่อีกมันมีหกแม่เจ็ดแม่มีแม่เปี้ยตัวหนึ่ง นี่เด้นี่ไก่ข่อยนี่ข่อยขายหุบโยะเลยข่อยจะขายเฮือนนี่ ข่อยขายเบิดนี่ ข่อยจะเอาไปผากธนาคาร โดยเฉพาะเลย ให้มันรวยไปเลย ผู้มันโอนเอาฮะ ขอให้หั่งให้ขอให้มันหั่งมันมีบ่ให้มันถูกจักเทื่อเด้อ เพราะว่ามันอยู่เหนือกฎหมาย ของลาวแล้ว นี่ ตำรวจเฮ็ดหยังบ่ได้ นี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาซื้อไก่ซื้อกานำข่อย เฮือนก็ขายนี่ขายเข้าธนาคารเลย ฝากธนาคารเลย ว่าคนทุกข์เนี่ยมันบ่มีความหมายอยู่แล้ว เพราะว่าเฮือเงินตัวนั้นนะว่าสิเอามาปูกะโล มันแหก เอาเลย ไผบ่ฮู้รหัสว่ามีแต่เจ้ากับลูกเจ้า ข่อยกับลูกข่อยก็แม่นอยู่ แม่นอยู่ ข่อยฮู้รหัสแต่เฮ็ดหยังบ่เป็นเลย มีแต่ฮู้จักแต่ว่า เข้าไปเบิ่งยอดเงิน เห็นว่าเมียว่าไปเอาออกกะยามันดอกหักค่าบัตรว่ะร้อยหนึ่ง มาเอาบัตรนี่เทื่อละร้อยเทื่อละสี่ร้อยว่ะลูกข่อยเอาว่ะ ข่อยว่าบ่แม่นลูกข่อยเอา เพราะว่าลูกข่อยมันบ่แม่นคนติดเซอร์ติดเกม ข่อยก็เบิ่งอยู่ อันนี้คนติดเซอร์ติดเกมขี้ออกขี้ยานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ไก่ข่อยไก่กานะหุ่งข่อย ข่อยสิขายให้มัน โอนเอาเลยนี่ ชื่อมันก็เอาไปให้ตำรวจเบิ่งเรียบร้อยแต่ตำรวจก็เฮ็ดหยังบ่ได้เอาออกมาเบิ่งดูให้เอกสารนะ ตำรวจเมืองแขวงสะหวันนะเขตเบิดแขวงสะหวันนะเขตเฮ็ดหยังมันบ่ได้เลย เงินเท่านั้นที่เป็นพระเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີເງິນເນາະ ງົບວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນເອົາໄປແລ່ນໄປຫຍັງก็ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີ ເພາະວ່າເບິດກຸຕິມີສ່ຳນັ້ນ ວ່າຊິມາຕໍ່ເຕີມເຮືອນ ແລ້ວກໍຂາຍແບ້ຂາຍເປັດຂายไก่แล้วโฮมใช้ว่ะ ปีหน้าปีในก็อย่ามันว่ะ บ่ได้ขึ้นปีนี้ก็ปีหน้าว่ะ หาเก็บเล็กผสมน้อยไปหาเล็กหาน้อย เพราะว่าลูกหลาย ซื้ออยู่ซื้อกิน เอามาหน่อยเฮ้ย อันนะฮะ โตธนาคารเขียนให้ ชื่อของผู้เกี่ยวฮะ เอามาเบิ่งดู ข้อยสิเอาลงนี่ เอาอันนะฮะนะ ไปเอาเอกสารน่ะนะเอิง ตัวเขาไปหาตำรวจเบิ่งฮะ ตำรวจเฮ็ดหยังบ่ได้ฮะ มันไกลแล้วก็ใช้การใช้จ่ายหลายฮะ บุคคลน่ะรู้แล้วว่าเป็นสามคน สามคนอยู่เวียง อยู่วังเวียง โหนลูกข่อยกะนั่นดิ สบายดีน้องนุ้ย เจ้าไปคล้องเอากระป๋อมบ่ คือเห็นนั่นแหละคล้องกระปอกกระป๋อม แม่งขนอกขนูนกิน เลี้ยงบอกเลี้ยงแบะ ลูกข่อยก็ให้ดิ เออ อยู่ตูบก็หมอบก็หมอบ ก็มาโอนเอาเงินข่อย คิดเอาส่ำนั้นแหละ เงินข่อยหิข่อยโฮมเป็นเงินบาท แต่จังว่าเป็นคนแบบนั้น ตอนแรกนี่ไผพระก็บ่มาอีก ทางธนาคารเพิ่นก็เอาเบาะแสผู้เกี่ยวให้ ว่าลูกจะโอนบ่นี่เด้นี่ บักผู้มันอันนี้ มึงโอนบ่
บ่ บ่ได้โอน
มึงติดเกมบ่
อื้อ เดี๋ยวนี้เราก็บ่ได้ซื้อเกม
นี่ ห้านเกมเพิ่นว่า มีแต่ห้านเซอร์ทั้งนั้น เพิ่นว่า นี่ เบอร์ถอกเบอร์โทรมันก็ปิดเครื่อง นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดเบิ่งนำกันนี่นะ ชื่อนี่ก็นี่ นางนั่นนางนั่นเท่านั่นเท่านี่นี่ก็มีเบิด สามคนเป็นคนโอนเอาเมื่อกี้นี่ก็โอนเอาอีก ห้าสิบพันเอาว่า นี่แหละหน่วยนี่แหละหน่วยคอยถ่ายคลิปนี่ ห้าสิบบาทบ่แม่นห้าสิบพัน นี่พ่อแม่พี่น้อง คันว่าอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนี่ สินำให้ได้อยู่เพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้อยู่เวียงได้ใช้การใช้จ่ายหลายคันไผอีดูต้นหรือว่าผู้ค้ารอ อีดูต้นผู้ค้า แล้วก็ลูก คันว่ารู้จักผู้เกี่ยวนี่ก็ แจ้งเบาะแสมาแหน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ค้ารอไอ้วิน ผู้ใจดี ต้นผู้ตาดำๆนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะนี่ มีฮอดชื่อฮอด เสียงเพิ่น โอนมาให้ปลายทาง ที่ทางโอนเงินเข้าห้าน ห้านสล็อตบ่ห้านหยังข้อยก็บ่ฮู้เมาแต่ เลี้ยงแต่ไก่ เลี้ยงแต่ไก่แต่แบ้ โทรศัพท์จนบ่ได้จับหาก็ได้มาจับถ่ายคลิปนี่มื้อนี้ เอฟ ซี อยู่ไทยก็ว่า น้องอึ่งนั่นแหละน้องอึ่งนั่นแหละ แต่ว่าน้องอึ่งก็ยังอยู่นำข่อยสองโมงก็มันเด้งขึ้นอีกเอาห้าสิบบาทอีก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยก็อยากไปนำแต่บ่มีเงินบ่มีสตางค์ มันต้องได้การใช้จ่ายหลาย ระดับหมื่นพู้นแหละ คันว่าเราบ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ผู้ฮู้คนคันขึ้นไปพู้นก็ อันนี้ก็บ่ได้ลืงหน้าลืงตาเฮ็ดแนวใดจั่งว่ามาโอนเอาเงินกัน จั่งว่ามา แฮ็ก เอารหัสกันได้ เป็นจั่งใด นี่นะ ตั้งรหัสโอนนี่ มีแต่เอื้อยมีนา ตั้งให้ แล้วก็รหัส ที่ว่าเข้า อีซีอีวันนี่ ก็มีแต่น้องอึ่งตั้ง ตั้งเปลี่ยนเมื่อกี้นี่แล้ว ยังโอนเอาได้อีก โพดโพดเก่งเก่งเจ้านี่ พิลึกพิลึก ไอ้วินเห็น ไอ้บอยเห็นผู้ข้ารอเห็นก็ คันฮู้ผู้เกี่ยว สื่อในนี้ก็ แจ้งเบาะแสมาให้น้องหน่อยเด้ออ้ายเด้อสาธุ อีโตนเด็กน้อยแหละตาดำๆ ข้อยก็เลี้ยงลูกห้าคนพู้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้น้องก้อยก็ กำลังมาแต่นำแบะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซานะแต่ละมื้อนี่ นี่นะ คันว่ามา ข้อยก็บ่ได้เอาเรื่องเอาความดอกคันว่าผู้เกี่ยวเองเอาก็ มาหาข้อยเอออ้ายข้อยนี่แหละเอา ข้อยได้มาจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยมาได้นำบัตรประจำตอกประจำโตเจ้าที่เจ้าส่งมาให้หั้นแหละก็ เอาคืนเงินข้อยข้อยก็บ่ว่าหยัง คันว่าลิ้นได้ก็คืนข้อยแหน่ อย่าทุกๆสิดึงเอาไปหลาย ข้อยมีภาระ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า บ่คือซุมเจ้าข้อยเบิ่งสิเป็นโสดเป็นหยัง คืนข้อยแหน่เด้อเงินข้อยเด้อ เอ้า ก็ บ่มีหยังหลายก็มีแต่ส่ำนี้แหละ ฝากเตือนภัยแหน่พ่อแม่พี่น้องก็ คันเขามา เอาบัตรขอบัตรประจำตอกประจำโตก็อย่าให้เขายืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าให้เขาเอาไป อันนี้ข้อยฮะ ส่งไปให้เขาแล้วก็ เพิ่นเอาไปเฮ็ด อันนี้แน่มีสองบ่อนนี่แหละ เพิ่นให้เพิ่นว่าสิโอนเงินให้น้องก้อยเนาะ แล้วก็ เพิ่นมาเอาใบ สำมะโนครัวไปเฮ็ด ใบตาดินขอบทองนี้มีสองบ่อนนี่แหละ ที่เป็นบ่อนสงสัย และโอนขึ้นเวียงน่ะโอนได้แนวใดข้อยก็บ่รู้จัก เพิ่นว่า ในบัตรประจำโตนี่เฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่า หลังบัตรประจำโต แล้วก็ หน้าบัตร ใน YouTube เพิ่นเว้าว่าได้เพิ่นว่า ข้อยเข้าไปเบิ่ง เอ้าส่ำนี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้อยก็รู้เท่าบ่ถึงการคนบ่เคย เปิดบัญชีจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากเป็นคติเตือนใจเป็นอุทาหรณ์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงินส่ำนั้นก็บ่เป็นหยังดอกถ่ายคลิป ให้เงินมันขึ้นให้มันเอาตลอด เป็นขี้ข่อยมันอยู่นี่แหละ บ่เป็นหยังดอก คนกินแฮงบ่ตายดอก ข่อยบ่ตายมันหักตายก่อนก็อย่ามัน สาธุ เบิ่งผู้ขาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย